ครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับเซลล์สุรชัยชมโชติครับเซลล์ที่อีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10ที่นี่นะครับเดี๋ยววันนี้ทางพี่ตุ๊กเองครับจะพามาดูตัว MU-X ตัว 1.9 Active กันนะครับสำหรับเดิมๆจากโรงงานเลยเนี่ยสำหรับตัว Active เขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นเบาะหนังมาให้นะครับแต่ทีนี้รถคันนี้จะสามารถใส่เป็นเบาะหนังเข้ามาได้ครับแล้วก็เป็นโปรโมชั่นนะครับที่พี่ตุ๊กจัดอยู่ก็คือจะใช้เงินออกรถพร้อมเบาะหนังเนี่ยอยู่ที่ 36,000 บาทครับแล้วก็จะผ่อนอยู่งวดละ 16,500 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้ลองไปดูกันว่าพอรถคันนี้ครับมันเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาแล้วครับมันจะเป็นอะไรยังไงบ้างรวมถึงรถคันนี้จริงๆแล้วจะไม่ได้ใส่เบาะหนังอย่างเดียวนะครับจะมีการตกแต่งอื่นๆอีกเยอะเลยเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ครับนี่จะเป็นคร่าวๆของตัวรถภายนอกกันก่อนเลยนะครับ ว่าเดิมๆมันจะเป็นอย่างนี้เลยแต่ทีนี้เดี๋ยวทางพี่ตุ๊กครับจะออกมาอธิบายอีกทีว่าคันนี้ครับมันมีการอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมขึ้นมากนอกจากเบาะหนัง หลักๆเราไปดูโปรโมชั่นกันก่อนเลยดีกว่าที่เราบอกว่ารถคันนี้ครับพอเปลี่ยนเป็นเบาะหนังแล้วมันจะเป็นอะไรยังไง ครับสำหรับเดิมๆของรถคันนี้ครับที่จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับสีดำแต่ทีนี้พอเปลี่ยนเบาะหนังมาแล้วครับในโปรโมชั่นนี้ครับก็จะเป็นเบาะหนังมาอย่างนี้เลยเป็นเบาะหนังสีดำครับ เดินด้ายกับสีแดง ก็จะเป็นทั้งคู่หน้ารวมถึงเป็นทั้งตอน2ตอน3ครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับนอกจากเบาะหนังแล้วครับเขายังเปลี่ยนเป็นที่พักแขนด้านข้างให้ด้วยนะครับทั้งตรงที่พักแขนเองแล้วก็ตรงแผงประตูตรงนี้ครับมีให้ด้วยนะครับ นะครับเดี๋ยวลองไปดูตอน2กันนะครับ นี่ครับ เป็นเบาะหนังครับเดินด้ายสีแดงครับแผงประตูตอนที่2ก็จะเป็น เบาะหนังที่แผง ที่วางแขนเหมือนกันนะครับและก็แผงประตูส่วนตอน3ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ตอน3ก็เป็นเช่นเดียวกันครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ด้วยนะครับ ก็คือสรุปคร่าวๆนะครับรถคันนี้จริงๆแล้วตัว MU-X ตัวเริ่มต้นนะครับถ้าเราเปลี่ยนเบาะหนังนะครับจริงๆแล้วมันก็พร้อมกับการใช้งานอยู่แล้วเพราะว่ารถคันนี้ครับมันมีหน้าจอมีกล้องมองถอยมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับมาให้ครบทั้งหมดอยู่แล้วแต่จริงๆแล้ว MU-X ตัวเริ่มต้นอย่างคันนี้ครับมันสามารถอัปเกรดได้หลายๆอย่างอย่างเช่นคันนี้ครับของลูกค้าเองครับจริงๆแล้วหน้าจอกับกล้องมองถอยเดิมๆเนี่ยครับก็จะเป็น7นิ้วพร้อมกับกล้องมองถอยใช่ไหมครับแต่ลูกค้ารายนี้ครับก็จะอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นไปอีกครับก็จะเปลี่ยนเป็นจอ Android ด้วยเพื่อให้สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นใช้งานอินเทอร์เน็ตได้รวมถึงคันนี้ครับ ที่เขาอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาอีกครับนอกจากจอนะครับเขาจึงเพิ่มเติมตัวนี้เข้ามาอีกครับจะเพิ่มในเรื่องของราวหลังคาครับก็มาให้มันดูสปอร์ตแล้วก็สวยงามมากขึ้นครับ นี่ครับเดิมๆจะไม่ได้มีตัวราวหลังคานะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ อัปเกรดอันนี้เป็นอัปเกรดใหญ่นิดนึงครับราคาจะสูงนิดนึงก็คือจะเพิ่มในส่วนของการพับกระจกด้านข้างมาด้วยนะครับพร้อมกับแผงสวิตช์พับกระจกด้านในอันนี้ก็สามารถเพิ่มได้ครับ ส่วนในเรื่องของบันไดข้างอันนี้เดิมๆมาจากโรงงานนะครับล้อก็จะเป็นลายนี้เดิมๆมาจากโรงงานเป็นขอบ17นิ้วนะครับส่วนด้านหน้าอีกนิดนึงด้านหน้าเนี่ยลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากครับจะเพิ่มไฟตัดหมอกเข้ามาอีกหนึ่งอย่างครับ ส่วนไฟหน้าเป็นแบบไบ LED projector อยู่แล้วอันนี้จะเป็นเดิมๆ standard โรงงานกระจังหน้าเป็นสีแบบ piano black ครับส่วนขีด2ข้างตรงกลางครับอันนี้ก็จะเป็นสีเทาครับสรุปง่ายๆเลยถ้าเราบอกว่าเราต้องการแค่ option พื้นฐานแบบว่า สบายๆพร้อมกับการใช้งานแล้วครับสำหรับตัว MU-X ตัวเริ่มต้นนะครับเราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังจริงๆแล้วก็พร้อมกับการใช้งานอยู่แล้ว รวมถึงถ้าสมมติลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นด้วยอยากเพิ่มเติมตัวไฟตัดหมอกเข้ามากระจกข้างพับข้างเข้ามาราวหลังคาเพิ่มความสวยงามเข้ามา หรืออยากเปลี่ยนจอจากตัวที่เป็นจอ 7 นิ้วครับเปลี่ยนเป็นจอ Android 9 เนี้ยอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ แต่ถ้าใครบอกว่าเพิ่มเบาะหนังก็พอ อันนี้ก็อย่างที่บอกครับมีโปรโมชั่นอยู่ก็คือจะใช้เงินออกรถอยู่ที่ 36,000 บาทครับ แล้วก็จะผ่อน 84 งวดเนี่ยอยู่ที่ 16,500 บาท อันนี้จะเป็นโปรพร้อมกับเบาะหนังนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากแต่งอะไรเพิ่มจะเปลี่ยนล้อแม็ก จะเพิ่มจัดทรงจะเพิ่มโช้คอัพ อันนี้ลองเช็คราคากันมาได้ อันนี้ทางเราสามารถมีบริการเปลี่ยนหรือว่าทำโปรโมชั่นออกมาสำหรับลูกค้าแต่ละท่านนะครับได้สำหรับตัว MU-X สรุปง่ายๆมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยเพิ่มเติมเพิ่มอุปกรณ์เพิ่มฟังก์ชันอะไรต่างๆได้ทั้งหมด ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเติมอะไรหรือว่ามองแค่เบาะหนังเดียวก็พอแล้วครับ อันนี้ทุกโปรโมชั่นเลยสามารถทักมาหาทางพี่ตุ๊กได้เลยครับยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับเดี๋ยวก็จบรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ